ชาวเน็ตถกแซ่ดเกิดอะไรขึ้น อยู่ๆเบิร์ดแฟนแตงโมไปท่าเรือตอนตีสาม ชาวเน็ตพูดคุยกันสนั่นหวั่นไหว หลังก่อนหน้านี้เบิร์ดเทคนิค แฟนหนุ่มของแตงโมนิดา ได้โพสต์ภาพขณะกำลังอยู่ท่าเรือ ซึ่งในภาพนั้นระบุเวลาตีสาม โดยชาวเน็ตตั้งข้อสังเกตว่าทำไมเบิร์ดเดินทางไปท่าเรือตอนดึกขนาดนี้ ในขณะที่บางรายกลับคอมเมนต์แง่ลบในทำนองที่ว่าทำไมยังทำเหมือนไม่มูฟออน แต่ก็ไม่ยอมช่วยเหลืออะไรแตงโมเรื่องคดีเลย ด้านเพจดังปักไทยบายมหาชนี ได้ออกมาระบุว่าไม่นึกว่าวันหนึ่งจะได้เห็นชาวเน็ตมาพิมพ์ด่าเบิร์ดแฟนแตงโม ส่วนใหญ่ในทวิตจะบอกว่าเป็นคนรักยังไงถึงไม่ช่วยเรื่องคดีแตงโม ทำเอาแฟนเพจแห่คอมเมนต์กันสนั่น ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com